โอเคครับ มาถึง วีดีโอนะครับ สอนเขียน Flutter นะครับ Basic นะครับกับมาสเตอร์อึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ สอง ครับมันจะสอนวิธีการดึงรูปภาพมาทำงานใน Flutter ครับ มาเริ่มกันเลยว่าครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ มาสเตอร์รับสอน Flutter ครับ เรามีทั้งคอร์สออนไลน์และ onsite คอร์สออนไลน์ครับ เรียนผ่านโปรแกรม Zoom ครับ และรีโมทหน้าจอผ่านในเด็กสามารถบันทึกวิดีโอไว้ดูทบทวนได้นะครับ เรียนกัน สอง วันครับ เก้าโมงเลิก สี่โมงเย็น เรียนกันแบบตัวต่อตัวนะครับ หรือตัวต่อทีม ครับ หัวข้อเลือกได้ครับ ต้องการเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ MySQL เอส คิว แอล Server Microsoft หรือว่า Firebase ส่วน On-site ก็ให้มาสเตอร์ไปสอนที่ออฟฟิศครับจำนวนคนแล้วก็จำนวนวันเลือกได้ครับ ต้องการจะ train skill ของพนักงานคน skill ไหน ทักมาสเตอร์มา เดี๋ยวมาสเตอร์มาทำคอร์สร่วมกันได้นะครับ โอเคครับ มาถึง วีดีโอนะครับ สอนเขียน Flutter นะครับ Basic นะครับกับมาสเตอร์อึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ สอง ครับมันจะสอนวิธีการดึงรูปภาพมาทำงานใน Flutter ครับ มาเริ่มกันเลยว่าครับ จากวิดีโอตอนที่แล้วเนี่ยเราทำการสร้าง state ขึ้นมา หนึ่ง ตัวชื่อว่า Home นะครับ ตอนนี้ Home ไม่มีอะไรครับ หน้านี้ชื่อว่า Home เขียนไหมชื่อว่า Home นะครับ จะมีแค่ app bar เฉยๆนะครับ มีแค่ app bar เฉยๆนะฮะ ต่อไปครับทีนี้นะครับมาสเตอร์จะไปต่อคือมาสเตอร์จะทำการสร้างส่วนของนะครับอ่า body ขึ้นมาก่อน bo body ครับ เห็นไหมครับ ฉันทำการสร้าง body ฉันทำการใส่ text widget เข้าไปหนึ่งตัว ข้อความครับว่านี่คือนะครับ home home ง่ายๆเลยครับ อันนี้มีความหมายว่ามันได้ทำการเขียนตัวอักษรชื่อว่า home อยู่บน body ตรงนี้เขาเรียกว่า body ตรงนี้เขาเรียกว่า อ่า app app bar มันทำการ refresh ครับโดยการกดสายฟ้า มันก็จะเอาค่าของ home มาโชว์แบบนี้ ไม่งงนะ ไม่งงนะ ต่อไปครับ ทีนี้มาสเตอร์จะดึงรูปภาพมาทำงานใน Flutter ครับนะครับ สิ่งแรกครับมาสเตอร์จะไปสร้างโฟลเดอร์เปล่าๆก่อน เอา cursor ถ้าคุณ cursor วางที่ lib เนี่ย ให้เอาคลิกที่ดำๆตัวนี้คือไม่เลือกใครก่อน แล้วค่อยไปสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งตัวครับ ชื่อว่า images ชื่อง่ายๆเลยครับ หรือจะเป็น Excel ก็ได้นะแต่ก็ได้คุณตั้งแต่คุณจะเล่นแต่เพราะว่านี่มันง่ายดีนะครับ พอสร้างชื่อโฟลเดอร์ชื่อว่าชื่อว่า image แล้วเนี่ยมี s ด้วยนะครับ มาสเตอร์จะไปที่ pubspec dot yaml นะครับ เสร็จแล้วมาสเตอร์จะไปบอกเขาว่า เนี่ยมันมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า image อยู่นะ เป็น resource ที่คุณจะสามารถที่จะทำการเอารูปภาพมาใส่ มาสเตอร์จะทำการลบ image dot blur ก่อน นะครับ แล้วก็ drag ครับ ช้าๆนะครับ ไฟล์นี้เป็นไฟล์สำคัญนะครับ เราเว้นช่องว่างมั่วซั่ว error เลยนะครับ นั่นหมายความว่าวิธีการคือจะปลด จะเปิด จะปลดคอมเมนต์เนี่ย คุณต้อง drag นะครับมันได้ drag ตั้งแต่แฮชแท็กตัวนี้จนถึง slash แล้วมองที่คีย์บอร์ดตัวเองครับ หาปุ่ม Control ค้างไว้ เครื่อง Mac ใช้ Command นะ Windows ใช้ Control ค้างไว้ แล้วกดตัว slash ครับ ใช้ใช้เครื่องหมาย slash คือเครื่องหมายหาร เครื่องหมายหารเนี่ยจะมีสองที่ เครื่องหมายหารบนแป้นหลักกับเครื่องหมายหารบน numpad เครื่องหมายหารบน numpad ใช้ไม่ได้นะ คุณต้องใช้เครื่องหมายหารตรงแป้นหลัก แป้นหลักไอ้ตรงฝอฝา เห็นนะ จะมีความว่าฝอฝาอยู่อะใช้ command slash มันจะเปิดลบแบบนี้ โอเคนะ อย่าไปใช้วิธีลบ ลบข้างหน้าไม่ได้นะครับ จะต้องใช้วิธีการ command slash พอเสร็จปุ๊บทีนี้เดี๋ยวเราไปหารูปภาพมาเล่นกันดีกว่า มาเริ่มที่ WebSite ครับขออนุญาตเปิดโค้ดมาดีกว่านะครับ เปิดโค้ดมาเห็นนะครับปั๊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 บนะครับ เดี๋ยวหารูปภาพกันครับ มาเริ่มไปที่ตัวนะครับเอ่อ sto storyset com ครับมาเริ่มชอบที่เนี่ยมาเริ่มว่ามีของเยอะดีนะครับ พอเข้ามาปุ๊บแล้วเนี่ยเราเริ่มการ search หาครับ สมมุติว่าตอนนี้มาเริ่มการ search หาที่เกี่ยวข้องกับอะไรดีอะสมมุติว่ามาต้องการรถแล้วกัน C A R car มีไหมลองเล่นดูครับ มี car driving อ่าลองดูครับ ง่ายๆครับนะครับ โอเคมันก็เจอรถหลายรูปแบบเลย สมมติว่ามาจะปิ๊งรถคันนี้ เอาคันที่เหลืองดีกว่า คันนี้นะครับ ที่ชอบ WebSite ที่นี่เพราะว่ามันเปลี่ยนสีได้ไง เปลี่ยนสีได้เนี่ย ฉันไม่ชอบรถสีเหลือง ชอบรถสีชมพู ชอบรถสีม่วงอะไรเงี้ยมันสามารถเปลี่ยนสีได้ get นะนะฮะต่อไปครับพอเปลี่ยนสีได้เราสามารถเอาประกอบ เอารถออก เอาลายออกนะฮะข้างหลังมีลาย หรือจะเอานกออกไปยังได้เลยแบบนี้นะครับ พอพอคุณได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ทีนี้มันจะทำการดาวน์โหลดมาเป็น พี เอ็น จี ก่อน ดาวน์โหลด พี เอ็น จี นะครับ โหลดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วตอนต่อไปครับ มันก็จะเอารถคันที่สองด้วย โหลดอีกนะครับ นะครับ แล้วก็รถคันที่สามด้วยแบบนี้ คันนี้ โหลดอีกแบบนี้ แล้วโหลดรถรถมาสามคันอ่ะไม่มีอะไรมากนะครับ อ่ะ ทีนี้มันได้กลับมาดูที่นี่ครับ ดูวิธีการนะครับมันได้กลับที่นี้ ทีนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มาสเตอร์จะมาที่ตรงดาวน์โหลด ที่ดาวน์โหลดตัวนี้ครับ มาสเตอร์จะทำการนะครับ rename มันครับ rename ทั้งสามรูปครับ ฉันขอ rename นะครับ โดยการใช้ตัวนี้ชื่อว่า image แล้วกันนะครับ image image หนึ่งถึงสาม ไม่เป็นไรมากครับ คุณ Windows ก็ถ้าคุณใช้ Windows คุณก็ค่อยๆ rename ไปนะครับ อย่าลืมนะครับ กฎการตั้งชื่อ ถ้าเป็นชื่อไฟล์ ถ้าเป็นชื่อโฟลเดอร์ จะใช้เขาเรียกว่า snap case นะครับ ฉันจะทำการทำให้เป็นตัวอักษรตัวเล็ก เรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณก็เอาสามรูปภาพนี้ นะครับ ลากไปปล่อยไว้ในนะครับ image ครับ แค่นี้ครับปุ๊บ วางตรงแล้วปล่อยมือไปแค่นี้ครับ รูปภาพก็อยู่ข้างในละเห็นนะครับ ง่ายมาก นะครับ ต่อไปครับทีนี้พอคุณรูปภาพเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทีนี้มันจะกลับมาที่ตัว Home ตัวนี้นะครับ มันก็จะเอา widget ที่เกี่ยวข้องกับรูปภาพครับ มาใช้งานครับ ฉันใช้คำว่า image image นะครับ dot จะเจอรูปภาพที่ใช้ในงาน Flutter เนี่ย มันจะใช้ประมาณ สี่ กลุ่มแค่นี้ครับคำว่า image.asset เนี่ยหมายถึงรูปภาพของคุณเนี่ยอยู่ในแอปแบบนี้เขาเรียกว่า image.asset image.file รูปภาพที่เกิดจากการถ่ายรูป หรือว่าดึงรูปภาพจากคลังภาพ เดี๋ยวจะเจอกันแน่ครับ อันนี้พวกเป็นพวก image picker นะครับ image.memory อันนี้เป็นรูปภาพที่มีการเข้ารหัสมาเขาเรียกว่าเข้ารหัสแบบ base หกสี่ อย่างเช่นถ้าคุณใช้ WebSite ถ้าคุณใช้เซิร์ฟเวอร์ที่เป็นแบบ Microsoft เนี่ย มันจะเก็บรูปภาพเป็นแบบ base หกสี่ใช่ป่ะ จะมาเป็นอักษรแสนแสนตัว ต้องเป็นอักษรให้กลายเป็นรูปภาพใช้มุกนี้ครับ image.memory นะครับ สุดท้ายครับเป็น image แบบ network อันนี้ก็คือรูปภาพคุณเก็บบน path ของตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เวลาเรียกมาถ้าเบราว์เซอร์มาเรียก http ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว slash png ใช้แบบนี้เลย นะครับอ่ะตอนนี้มาดูรูปภาพแบบแรกก่อน image.asset ครับ และทีนี้บอกตำแหน่ง path ไหมครับ ฉันก็ทำการใส่ path ไปแบบนี้ เราจะชื่อว่า image หนึ่ง png แบบนี้ ทีนี้ มาสเตอร์จะไม่สามารถ reload ได้ เพราะว่ารูปภาพมันมาทีหลังไง ถูกต้องไหมครับ มันยังไม่ทำการผนึกเข้าไปใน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 เครื่อง มันต้องทำการหยุดก่อน แล้วลองสั่ง run ใหม่พิจารณา debug ใหม่นะครับ สังเกตว่ารูปภาพจะมาแล้วแบบนี้ ให้เสร็จก่อน ใจเย็นนะครับนะครับ เรื่องไซส์เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เอาให้มันขึ้นได้ก่อน คุณจะบอกว่า อ๋อ path ต้องตรงนะ image หนึ่ง png อ่า อันนี้ผิด เดี๋ยวอนุญาตหยุดก่อน เดี๋ยวอนุญาตหยุดก่อนนะครับ มันต้องมี path ด้วย images slash เนี่ย path ก่อน images slash image หนึ่ง png อ่ะ เอาใหม่ครับ run without debug ใหม่ปุ๊บนะครับ แป๊บนึงครับ ไม่ยากครับวิธีการวิธีการดึง widget เอาภาพมาทำงานบนตัว Flutter นี่ง่ายมาก แล้วมันได้ทั้ง Android และ iOS ด้วย เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำการทดสอบ iOS ดูนะครับ ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวนะครับปั๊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 บเรามัน build run ตัวนี้แป๊บนึงครับ เรามัน run ขึ้นมาก่อนสำหรับใครที่ทำไม่ได้ไงก็ทักมาเตอร์ถามมาได้นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ รูปภาพมาละง่ายไหม ง่ายไหมถ้าฉันเปลี่ยนเป็นรูปที่สองล่ะก็แค่ครับ กดตรงนี้ครับ ใส่เลขสองไป แล้ว fresh reload ไปครับ คุณก็เพราะว่าจะได้รูปที่สองแล้ว ถ้าเป็นรูปที่สามล่ะ แล้วก็ fresh reload ไปก็ได้รูปที่สามแล้วแบบนี้ ง่ายดีไหมครับนะครับ ครับนี่คือ นะครับ เป็นรูป หนึ่งแล้วกันแบบนี้เปิดไป น่าจะได้ไอเดียนะครับ นี่คือวิธีการดึงรูปภาพมาทำงานบน Flutter ครับ ง่ายมาก สรุปให้นะครับ สิ่งแรกคุณต้องไปสร้างโฟลเดอร์เปล่าก่อน ชื่ออะไรแล้วแต่คุณจะเล่นนะครับ สิ่งสองครับตัวอย่างไม่ต้องเช็คว่า image เนี่ย เพราะเวลาเราเข้าที่ pubspec dot yaml เนี่ย มันแก้ไขน้อยไง ไม่งั้นคุณต้องมาเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นชื่อด้วย เช่นคุณตั้งชื่อชื่อว่าโดเรมอน ไอ้เรื่องโดเรมอนไปด้วย get นะนะครับ พอคุณทำการเปลี่ยนเปิดใช้งานได้ปุ๊บ คุณไปเอารูปภาพมาใส่ นะครับ เป็น พี เอ็น จี ง่ายๆนะครับ JPEG ก็ได้นะคำถามว่าแล้ว JPEG กับ พี เอ็น จี ต่างกันยังไง ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็น JPEG เนี่ยพื้นหลังมันเป็นขาว มันไม่มีใสไง เวลาคุณมาวางเนี่ยบางทีคุณไปวางทับบนบนบนผืนผ้าที่เป็นสีอื่นเนี่ยมันมันมันเห็นเป็นขาวขาวบางอยู่นะครับ ส่วนใหญ่มันจะใช้เป็น พี เอ็น จี มากกว่า มันได้มีคงความเป็นใสได้นะครับ โอเค น่าจะได้ น่าจะได้ครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาสเตอร์เบรกก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เราเรียนรู้วิธีการเอาภาพมาใส่แล้ว เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยมาสเตอร์จะสอนวิธีการเปลี่ยนเข้าไปเป็น widget แล้วสร้างเป็นอ่าอ่าเขาเรียกว่า customize widget เพื่อจะทำการทำงานได้ง่ายขึ้น หรือ call ใช้ในคลาสอื่นได้ด้วยนะครับ วันนี้พี่เบรกก่อนครับ เดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ